สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกค้าป้าหมอทุกท่านเลยนะคะ กลับมาอีกแล้วป้าหมอจากเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ นะ เป็นไงมั่งคะที่ผ่านมาก็คงจะโอเคเกือบทุกวันนั่นแหละค่ะ นะคะ ถ้าเรามีพลังและก็คิดบวกๆเราก็จะเจอแต่เรื่องบวกๆนะคะพี่น้องนะ ก็เหมือนเดิมค่ะทำนายดวงโดยรวมโดยกว้างนะคะของผู้ที่เกิด ทั้งเจ็ดวันนั่นเองนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาเฉพาะเรื่องดีๆนะคะไปใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่อย่างไม่ประมาทนั่นเองค่ะอ่ะ เพื่อไม่เสียเวลานะคะมาดู ดวงรายวันของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนนะคะว่าวันที่ยี่สิบสองมีนาคมนี้นะคะวันศุกร์แล้วนะคะพี่น้อง จะมีเรื่องอะไรบ้างที่จะต้องระมัดระวังนั่นเองค่ะอ่ะ มาดูกันค่ะ อืมวันอาทิตย์เป็นยังไงมั่งคะอ่า คิดว่าคงจะโอเคนะคะ อ่ามาดูขออนุญาตจับไพ่นะคะแทนผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เหมือนเดิมค่ะจำนวนสามใบขอให้ออกมาแม่นยำนะคะอ่ามาดูไพ่ตัวตนอันแรกเลยนะคะ อืมไพ่เทพแห่งเวทมนต์นะคะรู้สึกว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาหรือณปัจจุบันนี้เนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์มีพรสวรรค์คิดดีนะคะคิดอย่างมีแบบ แบบแผนนะคะเขาเรียกว่ามีเซนส์พิเศษมีพรสวรรค์มีความคิดสร้างสรรค์ และคิดในเรื่องที่เป็นไปได้อย่างนี้นะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์อ่าต่อไปในวันที่ เอ่อยี่สิบสองมีเรื่องอะไรที่ต้องระมัดระวังบ้างนะคะ อ่ามีเรื่องที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะอ่ามีความรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายนะคะอ่าปวดท้องปวดท้องนะคะปวดอ่าประจำเดือนนะถ้าเป็นผู้หญิงนะคะปวดในช่องท้องแล้วก็ให้ลดของเรื่องของความวิตกกังวลลงด้วยนะคะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะแต่ป้าหมอคิดว่าในวันที่ยี่สิบสองนั้นเนี่ยไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะเพราะว่าไพ่ตัวตนนั้นออกมาดีนะคะ อาจจะในลักษณะของเรื่องของเซนส์พิเศษเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะทั้งเรื่อง เอ่อดีและเรื่องไม่ดีอันนี้ให้เราสังเกตตัวเองด้วยนะคะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในวันที่ยี่สิบสอง นะสรุปเห็นไหมคะก็คือพยายามปรับสมดุลนะคะความให้มันลงตัวในทุกๆเรื่องไม่ว่าเรื่องค่าใช้จ่ายก็ตามนะคะที่จะเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบสองนะคะและมีความรู้สึกว่าเราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นในเกี่ยวกับเรื่องของสัญสัญญานะคะ สัญญาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายก็ให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นเนี่ย อ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการที่เราผิดสัญญาตัวใดตัวหนึ่งด้วยนะคะในวันที่ยี่สิบสองนี้นะ ก็อาจจะมีหนังสือ หนังสือในเรื่องของการที่ เตือนเรามาในเรื่องของก่อนหน้านี้เราอาจจะผิดสัญญาในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็คิดว่าเคลียร์ได้นะคะเพราะว่าขึ้นไพ่ยุติธรรมอย่างนี้ก็คือ ปณีประนอมได้หรือเคลียร์ได้นั่นเองค่ะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะอ่า เพราะฉะนั้นอย่าคิดมากนะคะก็ให้เราแก้ไขไปตามสถานการณ์ที่ที่มันเกิดขึ้นนั่นเองค่ะคิดว่าแก้ได้ต่อไปผู้ที่เกิดวันจันทร์บ้างค่ะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงมั่งคะมาดูกันค่ะอืม ขอให้ออกมาแม่นยำนะคะอ่าแล้วก็มีสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ในแต่ละวันนะคะให้ผ่านพ้นไปได้เป็นอย่างดีค่ะ อ่าผู้ที่เกิดวันจันทร์นะป้าหมอขอจับไพ่นะคะ แทน อ่าดูค่ะ ไพ่ตัวตนอันแรกเลยนะคะอ่าผู้ที่เกิดวันจันทร์รู้สึกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะปรับ ให้มันเกิดการสมดุลนะคะอาจจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยแต่ว่า ในวันที่รู้สึกว่าในวันที่ยี่สิบสองนั้นผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นเนี่ยท่านใดท่านหนึ่งน่ะ นะคะ มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเช่นย้ายที่อยู่หน่อยนึงนะย้ายที่อยู่จากตรงนี้ไปอยู่อีกที่หนึ่งเพื่อความสะดวก หลายๆอย่างแต่ว่าย้ายแล้วดีนะคะและมันอาจจะถ้าเป็นแบบนี้ก็คือ โยกย้าย ไปอยู่ในที่ที่ไม่ไม่ไม่ไกลจากที่เดิมนักนะคะคิดว่าเป็นแบบนี้หรือปรับเปลี่ยนตำแหน่งงานนะคะให้ให้มีภาระงานเพิ่มขึ้นแล้วเงินก็เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ผู้ที่เกิดวันจันทร์ในบางท่านนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการทำงานอะไรที่มัน เดิมๆซ้ำๆเหมือนเดิมนะคะอย่างนี้เลยนะคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรส่วนในวันที่ อืมเห็นไหมคะส่วนในวันที่ยี่สิบสองนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าออกนอกพื้นที่เห็นไหมคะ ออกจากที่เดิมไปนะคะหรือกลับบ้านนะคะหรือไปต่างจังหวัดอย่างนี้นะคะคิดว่าวันศุกร์นะมีการเดินทางแล้วโชคดีด้วยนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะเห็นไหมคะเหมือนกับว่าเราได้คลี่คลายได้ผ่อนคลายหมดเคราะห์ยังไงไม่รู้สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์และถ้ารอคำตอบอะไรอยู่เนี่ยมีความรู้สึกว่าคำตอบเนี่ยมันก็จะชัดเจน นะคะชัดเจนหรือได้คำตอบ อ่าเป็นเข้าข้างเรานั่นเองในทุกๆเรื่องนะคะรอคอยอะไรอยู่ก็จะได้หลังจากที่ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นเนี่ย มีความพยายามมายาวนานนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะอ่าเพราะฉะนั้นในวันที่ยี่สิบสองคิดว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์น่ะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะโอเค ต่อไปผู้ที่เกิดวันอังคารบ้างค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคารเป็นยังไงบ้างดูกันนะคะอืม ผู้ที่เกิดวันอังคาร มาดูกันค่ะ เป็นยังไงขออนุญาตจับไพ่แทนนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะอืม ไพ่ตัวตนอันแรกเลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคารบอกว่าที่ผ่านมานะคะหรือ สถานการณ์ปัจจุบันเนี้ยโหยเห็นไหมคะเอาอยู่เอาไหวเหนื่อยนะเหนื่อยนะคะคนวันอังคารเหนื่อยทุกวันนั่นแหละแต่ว่า ในวันอังคารเนี่ยเขาบอกว่าเหนื่อยและเอาอยู่นะคะเห็นไหมสู้นะจับสิงโตได้นะคะปัญหาอุปสรรคมาเนี่ยคนวันอังคารเนี่ยเอาอยู่หมดเลยนะคะด้วยความว่าเป็นวันที่แข็งเห็นไหมคะเอาอยู่หมดมีพรสวรรค์มีความคิดสร้างสรรค์เป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้หญิงเลี้ยงเดี่ยวนะคะอืมนะ อืมดูแลบริวารดีด้วยความที่ที่เราเป็นผู้นำนั่นเองค่ะแล้วก็คิดว่า ในวันที่ยี่สิบสองนั้นเนี่ย คงจะเอาอยู่ นะคะคงจะเอาอยู่อ่าขึ้นไพ่เดเดสนะคะในวันที่ยี่สิบสองให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ โดนของมีคมนะคะเลือดตกยางออกหน่อยนึงนะคะ นะแล้วก็ระวังเรื่องของสุขภาพนะปวดท้องนะคะอย่างเงี้ยเน้นไปในเรื่องของการปวดท้อง อ่าปวดท้องเจ็บท้องโรค กระเพาะอาหารกำเริบอ่าถ้ากรณีที่ท่านที่เคยเป็นอยู่นะคะอย่างนี้ก็คือต้องระมัดระวังนะอย่างนี้เลยนะคะและก็ อ่าสุดท้ายก็คือหมายความว่า มีความรู้สึกมีความรู้สึกว่าเอาอยู่เอาไหวในทุกๆเรื่องนะคะอย่างนี้เลย และ ถ้าขึ้นไพ่ทาช่างแบบนี้นะคะผู้ที่เกิดวันอังคารคะ เราจะเข้าไปเกี่ยวข้อง หรือมีมีมีกิจ เกี่ยวกับหน่วยงานราชการนะคะ หน่วยงานเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย นะชาว วันอังคารท่านใดท่านหนึ่งถ้าสมมุติว่าก่อนหน้านี้ มีเรื่องที่จะต้องขึ้นโรงขึ้นศาล พระหมอว่าเที่ยวนี้ บางท่านน่ะจบเรื่องนะคะแล้วก็ยุติธรรมสำหรับเราค่ะ นะเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดท่านหนึ่งเนี่ย มินเมว่า เป็นแบบนี้เนี่ยก็ให้สบายใจได้นะคะ สำเร็จนะคะแล้วก็เป็นธรรมสำหรับเรานะคะ นะโอเคเลยค่ะอืมเอาให้อยู่นะคะผู้ที่เกิดวันอังคารต่อไปผู้ที่เกิดวันพุธบ้างค่ะ ผู้ที่เกิดวันพุธจ๋าเป็นยังไงมั่งคะวันพุธสีเขียวอ่า สีเขียวของป้าหมอนะอืม อ่า วันพุธวันพุธวันพุธ วันพุธเป็นยังไงมั่งคะขอให้ออกมาแม่นยำนะจ๊ะอืม อ่าเอาฝั่งนี้บ้างนะคะอ่า วันพุธในวันที่ยี่สิบสองนะคะควรที่จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างนะคะ อ่ารู้สึกว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้ณขณะนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคลงตัวนะคะพระราชินีนะอบอุ่นนะคะอย่างเงี้ยดูแลคนในครอบครัวด้วยความอบอุ่นอ่าแล้วก็มีความรู้สึกว่าสมบูรณ์ค่ะ นะผู้ที่เกิดวันพุธแต่ในวันที่ยี่สิบสองนั้นเนี่ยจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะคะเป็นไปตาม เขาเรียกว่าหมุนเวียนไปตามปกตินะไม่มีอะไรติดขัดนะถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า ผู้ที่เกิดวันพุธมีเกณฑ์เดินทางด้วยนะคะแบบนี้นะจ้ะ แล้วก็สำเร็จเห็นไหมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็อ่าเห็นไหมคะผู้ที่เกิดวันพุธ อ่าไม่มีปัญหาอะไรจริงๆด้วยนะคะเขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันพุธน่ะ ถึงเวลาที่ที่จะโชคดีอ่าถึงเวลาที่ดวงกำลังเคลื่อนดีอย่างนี้นะคะ อ่าแล้วก็เขาเรียกว่าเทวดาเนี่ยเป่าแตรแล้วเนี่ยให้ผู้ที่เกิดวันพุธน่ะ มีโชคดีในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ หรือหมดเคราะห์อย่างนี้ก็ได้นะคะผู้ที่เกิดวันพุธอืมนี่นะเพราะฉะนั้นบุญกุศลที่ทำมาก่อนหน้านี้เนี่ยส่งผลแล้วนะคะผู้ที่เกิดวันพุธ ต่อไปผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ มาดูผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะเป็นยังไง ในวันที่ยี่สิบสอง มีเรื่องอะไรที่จะต้องระมัดระวังบ้าง ขอให้ออกมาแม่นยำ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสวันครู เออผู้ที่เกิดวันพฤหัสวันครูณตอนนี้หรือวันที่ยี่สิบเอ็ดรู้สึกว่าปวดหัวนะคะมึนนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าตึงเครียดยังเคลียร์งานไม่จบใช่ไหมล่ะ ก็อย่าไปเครียดอย่าเก็บเอามาถึงบ้านนะคะ เราต้องพักผ่อนนะ มาถึงบ้านเนี่ยก็อย่าเก็บเอา เรื่องของ ที่ทำงาน หรือเรื่องที่เกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา เอามาเก็บมาคิดอย่างนี้มันก็จะทำให้เราแกะไม่ได้ แล้วเดินหน้าต่อไม่ได้นะคะเรื่องของงานอะไรก็แล้วแต่ถ้ากลับบ้านปั๊บเนี่ยพยายามทิ้งไว้ที่ทำงานเลยนะคะแล้วค่อยไปเคลียร์ ในวันรุ่งขึ้น นะไม่งั้นแล้วเราจะไม่สบายแบบนี้เลยนะ ผู้ที่เกิดวัน ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี นะให้ลดความตึงเครียดนะคะอย่าเครียดอย่าวิตกค่ะ ต่อไปในวันที่ยี่สิบสองเป็นยังไง อ่า ในวันที่ยี่สิบสองเห็นไหมคะจริงๆเลยอะทั้งสุขภาพก็ไม่ค่อยจะดี ทั้งเครียด ทั้งกังวล และไม่ได้ดังที่คิดอันนี้มันก็เป็นเรื่องปกติ ให้เราคิดว่า สิ่งที่เราคิดนั้นเนี่ยมันจะได้ดังที่เราคิดทุกเรื่องไม่ได้นะคะผู้ที่เกิดวันพฤหัส เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเผื่อใจนะคะ อ่าส่วน เมื่อที่ผ่านมาเราไม่ได้ดังที่คิดเราก็จะเก็บมาค้างคาจนถึงวันที่ยี่สิบสองเนี่ย ไม่ได้ค่ะ มันจะทำให้เราเสียการทั้งวันนะเพราะฉะนั้นปรับตรงเรื่องนี้เลยนะคะเรื่องเรื่องสุขภาพด้วยเรื่องความคิดด้วยใช่จริงๆด้วยนะคะ อ่าเรื่องของความคิดเรื่องของอารมณ์ทั้งนั้นเลยค่ะในวันที่ยี่สิบสอง ให้ผู้ที่เกิด วัน พฤหัสบดีของป้าหมอ เตรียมไปตั้งแต่นี้เลยค่ะ นะก็คือทำใจนิ่งตั้งแต่นี้เลยค่ะอย่างนี้เลยนะคะให้สงบสงบนะคะอืมแล้วก็พักผ่อนได้เต็มที่นะอ่าแล้วเช้าถึงเราก็จะมีพลังนั่นเองค่ะผู้ที่เกิดวันพฤหัส อ่าต่อไปผู้ที่เกิดวันศุกร์บ้างค่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ เป็นยังไงมั่งคะ มาดูค่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะขอให้ออกมาแม่นยำนะคะ อืม ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะผู้ที่เกิดวันศุกร์นี่รู้สึกว่ามีลางสังหรณ์แปลกๆนะคะฝันแม่นนะอ่าสมมุติว่า เอ่อคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ คืนวันพฤหัสเนี่ยมีความรู้สึกว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นถ้าหลับสนิทก็จะฝันแม่นนะคะอย่างนี้นะเออแล้วก็มีเซนส์พิเศษนะเกิดขึ้นนะและในวันที่ยี่สิบสองถ้าเราหวังเรื่องอะไรไว้เนี่ยสำเร็จนะคะ คิดว่าจะสำเร็จตามนี้นะคะแต่ว่าให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะในวันที่ยี่สิบสองนะผู้ที่เกิดวันศุกร์ แล้วก็ อ่าจริงๆด้วยนะคะเขาบอกว่า สิ่งที่เรามุ่งหวังเอาไว้เนี่ยยังไม่ได้เนี่ยก็จะได้รับคำตอบนะคะแล้วก็เซนส์พิเศษนั้นแม่นๆค่ะผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะ อ่าเดอะสตาร์ในวันที่ยี่สิบสองคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ของผู้ที่เกิดวันศุกร์ อืมจริงๆค่ะ ไม่มีอะไรนะคะแล้วก็โชคดีด้วยรับคำตอบด้วยนะคะลื่นไหลนะคะเคลียร์งานทันนะคะสำเร็จตามที่เราได้ไปประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะเราก็จะได้รับคำตอบในวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะต่อไปผู้ที่เกิดวันเสาร์บ้างอ่าผู้ที่เกิดวันเสาร์บ้างเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะ อ่า ผู้ที่เกิดวันเสาร์ขาเป็นยังไงบ้าง อ่านะคะในวัน ที่ยี่สิบสี่นั้นเนี่ยพี่ๆน้องๆนะบางท่านที่อยู่ต่างจังหวัดคงจะกลับ ภูมิลำเนานะคะบ้านเกิดเนาะ เนื่องจากว่ามาเลือกตั้งนั่นเองค่ะมาทำหน้าที่ของพลเมืองคนไทยนะคะ คิดว่าทุกท่านนั้นก็คงจะ มาใช้สิทธิ์กันนะคะตาม ภูมิลำเนาของตัวตัวเองนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้มาดูของผู้ที่เกิดวันเสาร์บ้างนะคะเป็นยังไงบ้าง ในวันที่ยี่สิบสองนะคะเป็นยังไง อ่าไพ่ตัวตนนะคะ ไพ่ตัวตนก็คือหมายความว่าสำเร็จนะคะแล้วก็โอเคดีด้วยนะคะมีระเบียบแบบแผนมีการวางแผนนะคะในทุกๆเรื่องอะ รวมถึงวางแผนไปจนล่วงหน้าไปนะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นไปตามแผนนะคะและตามที่เราคิดค่ะอืม ส่วนในวันที่ยี่สิบสองเป็นยังไงนะคะอ่าในวันที่ยี่สิบสองให้ระมัดระวังกับบริวารผู้ที่ บริวาร ญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานหรือคนรักนะจะมีปากมีเสียงกันนะคะมีความขัดแย้งกันหน่อยๆนะไม่ได้ดั่งใจนะคะอ่าให้ให้ระมัดระวังนะก็บอกว่าจะเกิดการไม่เข้าใจกันกับคนที่เรารัก ในตัวนี้นะคิดว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติและไม่ได้รุนแรงอะไรนะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์ อ่านะคะใช่นะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการคำพูด นะคะคำพูดและเรื่องของการหวาดระแวงกันนะเกี่ยวกับคนรักนะวันเสาร์เนี่ยในวันที่ยี่สิบสองเนี่ย มีเขาเรียกว่าไม่เข้าใจกันนะแล้วก็เป็นเรื่องคำพูดอ่ะเป็นหลักนะแล้วก็ไร้สาระอ่าถ้าพ่อหมอพูดแบบนี้นะคะอย่างนี้เลยนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ใช่เป็นประเด็นค่ะ เมื่อทราบเป็นแบบนี้แล้วเราก็ระมัดระวังว่าอย่าให้มันเป็นแบบนี้นะคะก็คือให้พูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องรักษาน้ำใจซึ่งกันและกันนะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์นะอ่าในวันที่ยี่สิบสองคิดว่าทุก วันเกิดนั้นเนี่ยคงจะ ผ่านพ้นไปด้วยดีและขอให้โชคดีในทุกๆวันนะคะทำงานอย่างมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ